มันเป็นเรื่องที่แพรเนี่ยเสียความมั่นใจกับมันมากที่สุดในชีวิตเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลย เพราะว่าอายมากๆที่จะแบบพูดเรื่องนี้ให้ให้คนอื่นฟัง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะในช่อง PARETY Channel นั่นเองนะคะ คลิปนี้เนี่ยแพรมีเรื่องที่จะมาเล่าแล้วก็จะมาเมาส์นะคะให้กับบรรดาสาวๆบรรดาเพื่อนสาวของแพรทั้งหลายนะคะ ให้ฟังนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แพรเนี่ยเสียความมั่นใจกับมันมากที่สุดในชีวิตเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลย เพราะว่าอายมากๆที่จะแบบพูดเรื่องนี้ให้ให้คนอื่นฟัง อายที่จะปรึกษาคนอื่นด้วยซ้ำนะคะสำหรับปัญหาเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าที่ตัดสินใจมานั่งเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีคนมาปรึกษาแพรเรื่องนี้พอดี มันก็เลยทำให้แพรคิดว่าเฮ้ยปัญหาเนี้ยมันไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนี่หว่าในโลกเนี้ยคือมันยังมีอีกหลายคนมากๆเลยนะที่เขาเจอปัญหาแบบเราโอเค แพรก็เลยกล้าที่จะมาเล่าให้ฟังนั่นเองนะคะ คือเรื่องอะไรรู้ไหมคะทุกคน เรื่องจุกแร้ค่ะ เรื่องจุกแร้ของเรานะคะ เรื่องนี้น้องจุกแร้ของเรานั่นเองนะคะ ปัญหาจุกแร้ดำก็คือปัญหาน้องจุกนั่นเองเรียกเป็นน้องจุกแล้วกันมันจะได้ดูแบบน่ารักสดใสอะไรประมาณนี้นะคะ น้องแบบน้องรักแร้ดำน้องแบบมีกลิ่นแรงอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยจะทำให้เราเนี่ยเสียความมั่นใจมากๆ คือแพรต้องบอกเลยนะคะว่าปัญหาเนี้ยมันปล่อยไว้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากมากห้ามปล่อยไว้เด็ดขาดเลยนะคะสาวๆ เพราะว่ากว่าแพรเนี่ยจะหลุดจากปัญหานั้นได้เนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรมากๆเลยนะคะ คือเรื่องแบบนี้เนี่ยแบบพอเมาส์แล้วก็จะเมาส์กันยาวเลยนะคะ คือต้องบอกว่าอย่างเรื่องแบบเนี้ยปกติเนี่ยมันจะไม่มีใครที่เขาจะมาบอกเรานะ น้อยมากน้อยมากเลยที่จะมีใครมาบอกเรา เพราะว่าอะไรรู้ไหมเรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะไม่มีใครที่เขาจะมาบอกเราแบบตรงๆ สมมตินะ สมมติแบบนั่งอยู่กับเพื่อนหรือแบบไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบเพื่อนไม่ได้เป็นคนที่แบบปากแบบจัดหรือว่าปากแบบปากปากเปาะอะไรแบบนั้นนะคะ มันก็จะไม่มีใครกล้าบอกเราจะแบบเฮ้ยมึงเหม็นกินเต่าจุงอย่างเงี้ยคงไม่มีใครมานั่งบอกเราปะ แม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยเราก็ยังไม่เคยไปนั่งบอกใครนะคะ หรือหรือจะเป็นการแบบว่าเห็นเพื่อนแล้วเฮ้ยมึงรักแร้มึงดำมากเลยอะคือเราก็จะไม่กล้าใช่ไหมถึงแม้ว่าเราจะเห็นในสิ่งสิ่งนั้น แล้วซึ่งเราเคยเจอปัญหามา แล้วเพื่อนมันก็คงเห็นเราแบบนั้นแหละแต่มันก็ไม่กล้าที่จะมาบอกเราเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยมึงรักแร้มึงดำมากนะอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยมันถึงว่าว่ามันไม่กล้าที่แบบไม่มีใครที่เขาจะมาบอกเราตรงๆ แต่ว่าถ้าเขาบอกเราตรงๆแล้วทุกคนอย่าไปโกรธเขานะ อย่าไปโกรธอย่าไปเคืองอะไรเขาเด็ดขาดนะคะ คือต้องบอกว่าคนที่เขาบอกเราตรงๆเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยรู้ปัญหาของตัวเราเอง แล้วเราเนี่ยก็จะได้หาวิธีแก้ไขนั่นเองนะคะ เพราะบางคนเนี่ยถึงขั้นรับไม่ได้แล้วก็กลายเป็นแบบว่ามองหน้ากันไม่ติดอะเหมือนแบบเฮ้ยเคืองอะทำไมมึงมาพูดแบบนี้อะทำไมถึงอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้นะ คือแบบเราต้องฟังนะคะ เราต้องฟังคนอื่นนะคะ คืออย่างตัวแพรเองเนี่ยก็เคยเจอปัญหาแบบว่ารักแร้ดำเป็นขนคุด เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่เป็นขนคุดแล้วก็รักแร้ดำเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยปกติเนี่ยแพรจะเป็นคนที่ขนแบบเยอะมาก เยอะแบบไม่รู้แบบพ่อกับแม่จะเอาขนมาให้เยอะทำไมนักหนานะคะเยอะทุกจุด นะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างอะดูอย่างผมดิแพรเป็นคนที่ผมหนามากๆเลยนะแล้วแบบคนที่ผมหนาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีขนด้วยทั้งตัวตั้งแต่แบบหัวลงมายันเท้าอะคือแบบตรงข้อนิ้วอะตรงข้อนิ้วเท้านิ้วมือแพรก็ยังมีเลยนะขนอะแล้วเรื่องขนรักแร้ไม่ต้องพูดถึงดกมากแม่ยิ่งกว่าป่าอเมซอนจะแม่คือแบบว่าเป็นพี่สาวของป่าอเมซอน <laughs> คือพอเราเจอปัญหาแบบนี้มาปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราแบบไม่กล้าแล้วก็ไม่มีความมั่นใจอะไรเลยที่จะแบบขนาดแค่จะมัดผมอะคือปกติแล้วอะท่าทางของการที่จะมัดผมแบบรวบขึ้นไปมันต้องแบบยกแขนอย่างนี้ใช่ปะเราจะไม่กล้ามันจะมีอาการแบบอย่างเงี้ยเอ่อคือท่าทางมันจะผิดแปลกไปจากชาวบ้านชาวช่องเขาคือแบบอย่างนี้ไงเออเพราะว่าไม่กล้ายกไงไม่กล้ายกต่อให้เราใส่เสื้อไซส์เดียวหรือว่าเสื้อแขนกุดหรือว่าเกาะอกอะไรประมาณนี้เนี่ยเราก็ต้องหาเสื้อคลุมมามาใส่ตลอดคือแทนที่เราจะได้แบบเฮ้ยเปิดเผยความสวยงามที่ฉันแบบใส่เซ็กซี่มากเลยนะวันนี้ฉันจะเกาะอกวันนี้ฉันใส่แบบใส่เดี่ยวอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะได้แบบเออยกแขนด้วยความมั่นใจอะไรประมาณนี้นะคะมันก็ทำให้เราเสียตรงนั้นไปเฉยเลยอะเออแล้วมันเสียบุคลิกมากถามว่าปัญหาพวกนี้เนี่ยมันมีวิธีแก้ไหมมันมีเยอะแบบเยอะมากๆลองคิดดูนะว่าเราเจอปัญหาพวกนี้ตั้งแต่สมัยเราเป็นสาวแบบแรกรุ่นนะทุกคนสมัยแบบอายุสักเอ่อสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยขนก็เริ่มมาแล้วนะณตอนนั้นความรู้ของเราอย่างเดียวคืออะไรรู้ปะถอนไงพ่ออ่าแม่เนี่ยสอนให้ถอนแบบใช้แหนบถอนแล้วดึงดึงอันนี้คือแบบหุยแรกๆเราก็ไม่กล้านะเพราะว่ามันเจ็บแต่แม่บอกว่ามันปล่อยไว้ไม่ได้ลูกมันต้องดึงมันต้องถอนโอเคเราก็เลยเชื่อเชื่ออ่าเขาเรียกอะไรเชื่อคำของแม่ที่สอนเราว่าอ่ามีขนรักแร้ต้องถอนนะอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดว่าขี้เกียจถอนก็โกนพอโตมาอีกขั้นหนึ่งอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าการถอนการโกนไม่ได้ช่วยทำให้รักแร้มันเนียนมันขาวถามว่าขนมันหลุดจริงไหมมันหลุดจริงแต่มันไม่ได้ทำให้แบบรักแร้เราเนียนและขาวอะแล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งวิธีแบบโบราณโบราณถามว่าเห็นผลไหมเห็นแต่ใช้เวลานานมากก็คืออะไรรู้ปะมะขามเปียกอันนี้แม่ก็สอนมามะขามเปียกเลยลูกผสมกับน้ำผึ้งอะไรประมาณนี้นะคะขยำขยำขยำแล้วก็มาถูถูขัดขัดถูถูขัดขัดถามว่ามันได้ผลไหมมันได้แต่ว่ามันใช้เวลานานมากซึ่งเราเป็นวัยรุ่นแบบใจร้อนนะทุกคนเข้าใจปะแบบเป็นวัยรุ่นแบบไวไฟฉันไม่ต้องการแบบระยะเวลาที่นานขนาดนั้นอยากแบบสามวันเจ็ดวันให้ขาวไปเลยไม่ต้องแบบสามเดือนสี่เดือนอย่างเงี้ยไม่ไหวอะแม่ขี้เกียจด้วยอันนี้คืออย่างหนึ่งเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกเทคนิคหนึ่งที่แพรเองเนี่ยก็เคยทำมาเหมือนกันก็คือการเลเซอร์ถามว่าเห็นผลไหมเห็นเถียงไม่ได้ว่าการเลเซอร์เนี่ยเห็นผลมันทำให้ขนเนี่ยหลุดแบบทันใจทันอันนั้นก็จริงแต่ว่าเรื่องราคานะคะทุกคนราคามันก็จะแบบแพงตามนวัตกรรมตามเทคโนโลยีของมันที่มันสามารถทำให้รักแร้ของเราขาวเนียนได้อะไรแบบนี้เราก็ไม่สามารถที่จะแบบคือขนน่ะมันมีความเจริญเติบโตที่มันจะต้องเติบโตขึ้นทุกวันน่ะต่อให้เราแบบอันนั้นมันออกไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกซึ่งราคาที่เราเสียไปกับมันอะคือแพงมากนะเอาจริงๆหลังจากที่ผ่านมรสุมปัญหา น้องรักแร้ดำน้องกลิ่นตัวแรงน้องขนคุดน้องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัญหาแบบเยอะแยะมากมายมานะคะจนวันหนึ่งนะคะไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่แพรเนี่ยอยากจะเอามาแนะนำทุกคนในวันนี้แหละนะคะคือตัวแพรเองเนี่ยใช้แล้วก็เห็นผลเองนะคะก็เลยเอามาแบ่งปันทุกคนนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่แพรอยากแนะนำเพราะว่าอะไรรู้ป่ะราคามันไม่แพงค่ะทุกคนนี่ก็คือตัวนี้เลย นี่ รีเอ็น Underarm Care White Secret นั่นเองนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อผิวใต้วงแขนโดยเฉพาะเลยนะคะบอกเลยนะคะว่าเซตนี้เนี่ยเซตเดียวจบ จบจริงจ้ะแม่อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าทั้งเซตนี้นะคะเขามีทั้งสครับนะคะช่วยให้กระชับนะคะแล้วก็ช่วยปรับผิวใต้วงแขนให้เนียนนุ่มเด้งกระจ่างใสภายในเจ็ดวันนั่นเองนะคะนี่ไงที่แพรบอกนะคะว่าต้องการความเร่งด่วนในการที่จะดูแลรักแร้เรานะคะไม่ได้ต้องการแบบ สามสี่ เดือนต้องการแบบสามวันเจ็ดวันซึ่งรีเอ็นตัวนี้นะคะเจ็ดวันค่ะเดี๋ยวแพรนะคะจะแกะให้ดูนะคะว่าในนี้เนี่ยเขามีอะไรบ้างตัวไหนใช้ยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวให้ดูทีละตัวไปเลยนะคะในนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสามตัวนั่นเองนะคะเดี๋ยวแพรจะเริ่มจากตัวนี้เลยนะคะก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นสครับนะคะสครับผิวเก่านะคะเคลียร์กลิ่นแล้วก็สิ่งสกปรกด้วย Rien Underarm Care White Secret Scrub นั่นเองนะคะสครับเช็ดทำความสะอาดผิวใต้วงแขนกระชับรูขุมขนให้ผิวเนียนให้ผิวใสนุ่มเด้งกลิ่นหอมติดทนนานนานแล้วก็ลดการระคายเคืองปราศจากแอลกอฮอล์ด้วยนะคะหลังจากที่แพรได้ใช้เนี่ยเม็ด bead เขาเนี่ยอ่อนโยนมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่บาดผิวเลยสครับได้แบบฟินๆให้ feel แบบสปารักแร้ไปเลยจ้าวิธีใช้ตัวนี้นะคะง่ายมากๆเลยนะคะสครับผิวใต้วงแขน สองถึงสาม นาทีนะคะแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะใช้เป็นประจำนะคะ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ตัวนี้เนี่ยขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะคะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเองเห็นไหมแพรบอกเลยว่าไม่แพงแล้วก็ราคาถูกมากแล้วแบบนางดีมากเลยนะอันนี้คือ step แรกนะคะ step แรกก็คือสครับผิวไปก่อนเพื่อที่จะผลัดผิวเก่าของเราเนี่ยที่มันคล้ำๆดำๆเนี่ยออกไปนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปเป็นตัวที่สองนะคะคือตัวนี้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็น essence นั่นเองนะคะเป็น essence นะคะกระชับผิวใหม่ให้รูขุมขนเนี่ยเรียบเนียนด้วย Rien Underarm Care White Secret Essence นั่นเองนะคะจะใช้เช็ดทำความสะอาดนะคะผิวใต้วงแขนจะช่วยกระชับรูขุมขนทำให้ผิวใสนุ่มเด้งกลิ่นหอมสดชื่นนะคะแล้วก็ลดการระคายเคืองนะคะปราศจากแอลกอฮอล์ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าแพรเนี่ยแบบว้าวมากเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่เข้าใจนะว่าทำไมรักแร้เนี่ยต้องใช้ essence ด้วยแต่พอลองแล้วเนี่ยอืมสมควรแล้วแหละที่ต้องมีสิ่งนี้มานานแล้วนะคะเพราะว่า essence เขาเนี่ยคือหอมมากๆเลยนะคะหอมแบบอ่อนๆแล้วก็พอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยผิวรักแร้มันเนียนขึ้นจริงนะแล้วก็รอยยับแบบจางลงจริงจ้า วิธีใช้ตัวนี้ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน เทผลิตภัณฑ์นะคะ ลงบนสำลีนะคะ แล้วก็เช็ดผิวใต้วงแขนให้ทั่ว ใช้เป็นประจำเช้าและเย็นนะคะ หรือว่าบ่อยครั้งตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาแบบหนักๆแบบมากๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็ใช้บ่อยได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า บาท ตัวนี้เนี่ยนางเลิศนะ นางแบบเป็นตัวช่วยเช็ดอ่ะหลังจากที่เราสครับไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะคะ เช็ดทำความสะอาดนั่นเองนะคะทำให้ผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยเรียบเนียนขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะเป็นตัวที่สามนะคะตัวนี้เลยตัวสุดท้ายนะคะ ครีมปรับผิวเนียนใสนะคะ bye bye ความหมองคล้ำไปเลยจ้า ด้วย Re-en Underarm Care White Secret Cream นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมสูตรเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เพื่อความกระจ่างใสเรียบเนียนน่าสัมผัส ผสานพลังคุณค่าของน้ำนม วิตามิน แล้วก็สารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เร่งการผลัดผิวตามธรรมชาติ แล้วก็พร้อมปรับสีผิวสม่ำเสมอ วงแขนขาวใสเรียบเนียนใน เจ็ด วันนั่นเองนะคะ ที่แพรปลื้มก็คือตรงนี้นี่แหละที่มันเห็นผลเร็วนะคะ ทุกคนทาแล้วเนี่ยมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย แล้วตัวนี้นี่แหละนะคะ ที่เขาจะช่วยบูสต์ให้ผิวรักแร้นะคะกระจ่างใสไวขึ้น ใช้แล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าบำรุงล้ำลึกจริงๆ วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ทาครีมบริเวณผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยวันละสองครั้งนะคะ เช้าเย็นนะคะ หรือว่าจะใช้บ่อยตามที่เราต้องการได้เลยอีกเช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากแบบทาฉันอยากทาแบบเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนได้ไหมได้ค่ะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เลยแล้วแต่ตามความต้องการของเธอเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยขนาด ห้าสิบ กรัมนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองค่ะทุกคน นี่ Re-en เนี่ยเขาจัดมาเป็นคอลเลกชันเซตให้เลยค่ะทุกคนนี่ คือ Re-en เนี่ยเขารวบรวมทั้ง สาม ผลิตภัณฑ์ เพื่อความกระจ่างใสใน เจ็ด วันมาให้แล้วนะคะ นี่เลย คือมาในกล่องเดียวเลยในราคา สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ คือคอลเลกชันเซตนี้เนี่ยเขามาเป็นขนาดไซส์ทดลองนะคะ เพื่อพกพาสะดวกนั่นเองนะคะ แล้วก็ทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ เขาเนี่ยมีสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นชะเอมเทศนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยยับยั้งนะคะของการเกิดเม็ดสีเมลานินนะคะ ช่วยให้ผิวขาวเนียนสดใสนั่นเองค่ะ แล้วก็ลูกพลับญี่ปุ่นนะคะ ลูกพลับญี่ปุ่นเนี่ยจะช่วยลดนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดกลิ่นกายนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะกรดน้ำนมนะคะ ช่วยเร่งให้ผิวเนี่ยกระจ่างใส สีผิวสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เรียบเนียนขึ้นนั่นเองนะคะ คือธรรมชาติล้วนๆไปเลยจ้า ยิ่งทำให้แพรเนี่ยมั่นใจมากขึ้นนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยเขาอ่อนโยนแล้วก็คนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้แน่นอนค่ะ คือแพรเนี่ยชอบตรงที่เขาเนี่ยนำสารสกัดจากธรรมชาติมาทำนะคะ ซึ่งมันหมายถึงว่าเขาเนี่ยใส่ใจคนที่ใช้จริงๆนะคะ คือต้องบอกว่าไอเทมนี้นะคะ แพรนี่แบบว่า love มากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองใช้จริงๆ คือต้องบอกเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าปัญหาเรื่องรักแร้เนี่ยมันเป็นเรื่องแบบเล็กนิดเดียว คือต้องบอกว่าทุกคนคิดอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือแบบผิวรักแร้ของเราเนี่ยมันเทียบเท่ามันอ่อนโยนแล้วมันก็เทียบเท่าผิวหน้าเราเลยนะ คือทำไมเราต้องบำรุงให้มันเรียบเนียนเท่าผิวหน้าเรา เพราะว่ามันสำคัญในการใช้ชีวิตไงคะ ไม่ว่าเราจะแบบว่า ยกแขนหรือว่าเราจะใส่แบบเกาะอกสายเดี่ยวอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถที่จะแบบเออมั่นใจในการที่จะยกมันไปเลย ตัวแพรเองเนี่ยก็เลือกที่จะแก้ไขปัญหานะคะ ด้วยตัวนี้เลยนะคะ Lien Underarm Care White Secret นั่นเองนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะมีความมั่นใจแบบแพรนั่นเองนะคะ ยกมันไปเลยจ้าอ่ะผมบังอ่ะยกมันไปเลยจ้าสมมติแบบอ่ะ จะทำท่าไหนก็แบบเฮ้ยได้หมดอ่ะ เพราะว่ารักแร้ขาวแล้วอ่ะส่วนช่องทางในการสั่งซื้อนะคะ Rien Underarm Care White Secret ตัวนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่วัตสันทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นวัตสันออนไลน์ แถมเขาเนี่ยยังมีช่องทางอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Konvy หรือว่าจะสั่งตรงกับทาง Rien นะคะ ทาง Inbox Facebook หรือว่าใครนะคะที่สะดวกไลน์ก็นี่เลยค่ะ ไลน์ at Rien Thailand นั่นเองนะคะ รีบไปตำนะคะ เพื่อความมั่นใจของเราค่ะ โอเค <laughs> อย่าลืมนะคะทุกคนให้รีเอ็นดูแลนะคะ แบบที่แพรเลือกนะคะอ่ะวันนี้นะคะก็ทั้งคลิปแล้วมาพูดถึงเรื่องความมั่นใจเรื่องรักแร้ปัญหารักแร้เองนะคะ ก็คือว่าได้ตอบคำถามคนที่มาปรึกษาแพรด้วย แล้วก็ได้บอกสาวๆอีกหลายๆคนนะคะ ที่ยังเจอปัญหานี้อยู่แล้วหาทางแก้มันไม่ได้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แพรแนะนำนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยแพรเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรที่แบบเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ เดี๋ยวแพรจะเอามาบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ โอเคไหมสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ให้แพรด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบ บ๊ายบาย